My name is Champion หนูชื่อแชมเปี้ยนค่ะ Good morning, good evening, everybody. สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้แชมเปี้ยนมีความสุขค่ะ ได้พาแชมเปี้ยนและสามสามออกไปซื้อของที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างค่ะ ทั้งสองมีความสุขค่ะเมื่อได้นั่งในรถพ่วงแบบนั้นค่ะ นี่คืออาหารเช้าของลุงจรค่ะ สุภลักษณ์เตรียมให้เมื่อเช้านี้เอง ก็คือไข่ดาว แล้วก็เบคอน วันนี้ลุงจรก็เป็นช่างยนต์ค่ะ วันนี้แก maintain บำรุงรักษาเครื่องยนต์ของแกค่ะ คือรถ ATV คู่ใจนี่ค่ะ ก่อนอื่นก็ล้างสุภลักษณ์ก็เข้าไปช่วยด้วยค่ะ ล้างรถ ATV ทำความสะอาดเพราะมีโคลนค่ะ ได้โอกาสล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ maintain ค่ะ ลุงจอนแก maintain เดี๋ยวติดตามนะคะว่าแกทำอะไรบ้าง ก็เป็นลักษณะของช่างยนต์นะคะ ที่เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้าง The temperature was 33 and 34 Celsius degree อุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ 33 34 องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงเช้าเราก็จะออกมาทำงานทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอากาศยังไม่ร้อน พอหลังเที่ยงแล้วเราก็จะอยู่ในบ้านค่ะ เพราะว่าอากาศร้อน ในฐานะที่เราเป็นผู้สูงอายุค่ะ เราต้องระวังตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพค่ะทุกท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่นอนค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ เพราะว่าเราต้องดูแลตัวเองรักตัวเองไว้ก่อน อย่างเช่นสุภลักษณ์ก็ช่วยดูแลลุงจรก็เป็นธรรมดาค่ะ ในฐานะที่เราเป็นสามีภรรยาเป็นคู่สมรส เราก็ดูแลซึ่งกันและกัน ลุงจรก็อายุมากกว่าสุภาลักษณ์ไป 9 ปีค่ะ สุภาลักษณ์ก็พยายามที่จะช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูง่ายสำหรับแกค่ะ เพราะว่าแกเป็นตัวใหญ่ด้วยค่ะ เวลาจะลุกจะนั่งก็ลำบากค่ะ นั่นค่ะ John has been maintained his ATV ลุงจอนก็ได้บำรุงดูแลรถ ATV ของแกเป็นอย่างดีค่ะสำหรับข้าวของเครื่องใช้ของแกนะคะ แกจะดูแลเป็นอย่างดีค่ะ และอันนี้ก็คือ compressor air ค่ะ ก็คือปั๊มลม แล้วรู้ไหมคะว่าใช้ยังไง ในฐานะที่เป็นช่างยนต์ก็คงจะรู้ แต่ถ้าเราชาวบ้านอย่างเราอย่างสุภลักษณ์เนี่ยก็คงไม่ค่อยจะทราบค่ะ แค่ได้ยินเสียงก็กลัวแล้วค่ะ นั่นค่ะลุงจรก็ปฏิบัติการของแกค่ะ นะคะ แกกำลังจะเอาล้อใดล้อหนึ่งออกค่ะ เอามาเติมลมค่ะ เข้าใจว่าคงเอามาเติมลมนะคะ ออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ compressor working compressor ก็ได้ทำงานแล้วค่ะ อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไปแกก็คงจะมองทูหาปลั๊กที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องค่ะ เข้าใจว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เพราะว่าซื้อน้ำมันเครื่องมาเตรียมไว้แล้วค่ะ นั่นค่ะ อันนั้นก็ลักษณะของแกติดตั้งเข้าไปแล้วค่ะ ล้อเอาออกมาเติมลมค่ะ สุภลักษณ์ก็เป็นประเภทที่ชอบจับคลิปวิดีโอค่ะ ก็แสดงผลงานของแกเก็บไว้ค่ะ เผื่อเราไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราค่ะ ก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานให้ลูกหลานคนรุ่นหลังที่เขานิยมชมชอบเราคิดถึงเรา ถ้าเราไม่อยู่เขาก็จะได้หยิบขึ้นมาดู อันนั้นคือจุดหมายของสุภาลักษณ์ค่ะ เมื่อเรากำลังมีวังชาอยู่กำลังวังชาอยู่นี่ก็ทำค่ะ ค่ะ นั่นไงคะ Change Oil เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ ATV ค่ะ สุภลักษณ์ขอฝากคลิปวิดีโอไว้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตาม เป็นกำลังใจให้สุภลักษณ์และลุงจรด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching. If you like, please subscribe to the channel. Really appreciate.